Ôi với lòng trời Ôi ơi, tình ừ ใ้เล่นยานอยูอย่ลบลบภาพยา,ออานองไนวันนี้ถือว่ามันออกแนวมูลาดอะการเล่นของมัน <oz> ในวันมันจะไหนวะ เพื่อนขึ่งเข้าครับผมจริงผมว่ามันมันมีตัวเก่งกว่านะเดี๋ยวเรายัเล่นยังไม่เป็นก็ไม่รู้ยังไคายอยู่คุณนะครับ ดูนะผมเอาอัน,นี้ลงปเปล่าใครจลงเปล่าว่าเอาไม่ลงลนะเนี่ยไม่โผล่ฮะ เนี่ยดูดิเฮ้ยลงเฉยเอาลงเฉยเลยวะงงมากลงได้ไงวะเนี่ยตายแล้วเนี่ยเนี่ยดูดิเห็นปะมันไม่พอ เล่นเพื่อนให้เพื่อน,มมนใช่ไหมมันไม่เหมือนอยานจริงเนี่นย,ยตรงมูลาดรผมว่ามูลาดเผมว่าเราเล่นไม่เป็นแหละมันเลยไม่เก่งไม่ใช่ไม่เก่งหรอกมันเก่งแต่ว,ว่าแบบว่ามันยืนไม่ได้นานนะ่ะมันต้องเข้าออกเข้าออก ใช่ครับอันติย้อน2วิที่แล้วผมทำคลิปไปเลยนะไปดูได้นะเผื่อใครแบบขี้เกียจอ่านอะไรเงี้ยมันจะได้ไงเจ๋งผมป่ะเนี่ยไปเต้นไป Ultimate not ready yet

ถึงว่ถึงเนี่ยแต่ว่าพาสีมันแรงนะพสัสีมันโมดูดีล้นียังได้ไม่เป็นนะพอทีเพื่อน <c oughs> ตัวตีนะคือบอกอะไรวะดีอ่ะ ต้องวิ่งเลยมาก่อนจะไ,ได้กลับร่างเงาอโอ้ยตายเฉยอะไรวันนี้มั่วๆนะเนี่ยจริงครับมันเล่นมัน มันขัดใจอ่ะมันเล่นแบบว่ามันไม่เหมือนยานแล้วจะแบบยานนีมันไม่เหมือนยานว่ะเฮ้ยเป็นไงเราก็คอมโบได้เหมือนกันนีว่า มิ้งเลยมา่น่อยมันเอยู่นะ ส libro, นประเดี๋ยวนะโน้่ยดูไงดูแล้วมันดูยากปะมันดูยากเหรอ ครัทล <es> ่างมันไปทางซ้ายตลอดนะทุกคนนะใครไม่รู้ เป็นเงลชิบชับบอกแล,ล้ว <laughs> มันม,นมันคือมุลาดมันไม่ใช่หยาดมันคือมุลาร์ เราไปเล่นนัวไม่ได้นะทุกคนนะตัวมันวางมากเลยเด่๋ยวเดีเยออกนี่ละวิ่งเลยมาหน่อยครับันติปุ๊บๆไปกดักดกบบนติปุ๊บๆวิ่งเลยหน่อยนึงวิ่งเลยหน่อย Slides. Your team has destroyed เก่งเฉยเลยเล่นโชว์คนดูเล่นเก่งเฉยเลยวะอะไรวะเน,นี่ยฝ <c oughs> ึกเล่นตระหนานไม่เก่งเนะเล่นโชว์คนดูเก่งเฉย <c oughs> อะไรวะใหญ่ๆทำให้คนดูเข้าใจพีช <c> ถ <oughs> <c oughs> ี๋ยมาเล่นดีเกมน,นี้ดู <c oughs> เราไปลงแรงกันกระจายทีเนี้ย ประมาณคอมโบเนี่ยคอมโบทุกคน2 2แล้วตีธรรมดา1แล้วก็สามออกนี่มันต้องเข้าอย่างเงี้ยสองสแตกเลี้ยงไว้เลี้ยงสองสแตกไว้เขาจะไปข้างหลังเลี้ยงสอง,อแงสองอแตกไว้เอเอ หนึง่งสองสแต็กไวุ้บเฮ้ยอันนี้ผิดเลีวยวนี้ข <c oughs> ออันนี้ผิด <c oughs> จริงแต่ผมว่ามันก็แอบอยากอยู่ดีอ่ะ <c oughs> อย่างมันบางด้วยนี่ <c oughs> ประเด็นไม่ใช่บางธรรมดานะบาง ก็สีแรงมากเลยครเรียสงสสแต็กไว้ครับผมใช้สกิวสเข้านะสอง,สอง,สองแล้วก็หนดูนะดูนะสองสอง,สองหนงาออกมาออกมาอด้อก็สี่บแรงครับแต่ว่าบาง <amp> เฮ้ยจบไป มาลงแรงกันครับผม